งสง่า
สมพิเนมิตสาวุตันตันติเมกลังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราธิเรกมปิโยจิตสาปราติโกรังพนาลวกมังกมตัน
ตยาขังกัน
เทสุตันทวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิเรงกจวรังอติมันตปุตันทาวากิจากรรมสเน
วสุธา
รุณาตังเมตังบุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
จะสาภวตุเต
ชยมังคลานิโกเกตกากมติงานตสุตารุณันตังทาวันติโย
จนปตัง
คุลิมาลวันตังเอเตปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเต
จะสา
ภวตุเยยมติสัจจกวาตเกโทวาตังปิโรปิตัมมนังปฏิงานตโพ
ตังปัญญา
ปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตปุจกังวิพุตังมเหเตโกเตนะเทระ
ปุจเก
นะตมาปยันโตเยโตปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานิทงคังอเทติปุจเกนะสุทันทงานตังพระมังวิสุท
ติจุติเมติภกา
ทิตานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเกตาวิพุทธ
ชยมัง
คลังอัตตกาทายโยวาจนาตินาติเนสรเตมตันเตกิตวานเนก
วิวิธา
นิจุปันทวานิโมกังสุขังอธิกมายนโรสัพพัญโย
งาการุณิโก
นาโทหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปันโตสัมโพธิเมนะโมตุเเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอภราชิตปาลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอากาปันโตภโมตติสุนากาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโมติตังสุขโนสุโมโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตาเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ครับอันนี้ก็คณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มอบ ถวายของที่ระลึกนะครับให้กับพระเกจิที่มานั่งปรกนะครับในพิธี รุ่นบูชาครูนะครับ
ค่ะก็จะเป็นเหรียญรุ่นบูชาครู นะคะ
ครับ
เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโตปนรโสยตามณิโชติระโสยตา
วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังพุทธา ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยติติตนาติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยว เหรียญสองเนื้อนี้นะครับจะขอแจกกับท่านผู้ที่มาร่วมงานพุทธาภิเษก ทุกท่านนะครับที่นี่ หมายเลขที่แจกจะเห็นอยู่หน้าถุงนะครับ
สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต อาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับก็หลังจากเสร็จพิธีสมโภชนะครับ ในถ้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็บรรดาพระเกจิแล้วก็ฆราวาสนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปลี่ยนแล้วก็พระเกจิสายเขาอ้อทุกท่านนะครับทุกรูปนะก็จะมาถ่ายกันเป็น ที่ระลึกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็รุ่นนี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณตูนนะคะ เข้มขลังมาก
ครับ
นะคะ ตั้งแต่ พิธีนำฤกษ์แล้วนะคะ
ครับ
จนถึงวาระที่สามเลยนะคะ
ครับ
รุ่นนี้ถือว่าพลังนี้เต็มมากเลยในเหรียญรุ่นนี้นะคะ
ครับถ้าเกิดใครที่ติดตามรายการมนต์พระเวทมาโดยตลอดนะครับก็จะทราบดีนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยใน รุ่นบูชาครูเนี่ยจะเต็มเปี่ยมตั้งแต่พิธีปลุกเสกนำเลิศแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะโดยพระครูปานปรัตโมท่านได้เมตตาแฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนนะก็ถือว่าเต็มแล้วครับแต่นี้เพื่อในสังคมปัจจุบันเพื่อความสบายใจ
ใช่ ค่ะ
ทางคณะศิษยานุศิษย์ก็เลย ทำให้แต่ละวาระให้สมบูรณ์ไปเลยดีกว่าฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับเหรียญรุ่นบูชาครูนะคะ แฟนรายการท่านใดนะคะ ที่สั่งจองไว้แล้วยังไม่ได้โอนนะคะ
ครับ
อันนี้ขอบอกก่อนนะคะว่าของเนี่ยตอนนี้เหลือน้อยมากแล้ว แล้วก็สำหรับตะกรุดหนังเสือนะคะสำหรับแฟนรายการท่านใดที่สั่งจองไว้และยังไม่ได้โอน
ครับ
นะคะ ก่อนโอนให้ติดต่อ call center ก่อนว่ายังได้สิทธิ์นั้นอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะคะ เพราะว่าเราจะให้สิทธิ์คนโอนก่อนเนาะ
ครับ อ่าหลังจากที่ปลุกเสกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการพลีเหรียญ นะฮะซึ่งเป็นธรรมเนียมของสายเขาอ้อเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะเขาทำมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะมีโอ้โหผู้ที่ศรัทธาในพระท่านเขาอ้อนะก็มารับเหรียญกันนะครับโดยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ มารอรับกันเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเหรียญนี้นี่มีปรากฏการณ์สิ่งอัศจรรย์เหนือธรรมชาติอยู่หลายครั้งหลายคราวกันทีเดียวนะครับ
ค่ะ
วาระนี้ก็เป็นวาระที่สามที่ปลุกเสกที่เขาอ้อเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นสถานที่เป็นที่ปฏิบัติของพระครูปานปรธรรมโมเลยนะฮะอันนี้คือหมอหน่องนะครับ
ค่ะ อันนี้ศรัทธา
ผู้ที่ศรัทธาพ่อท่านเขาอ้อมาก
ใช่ค่ะ ศรัทธาแรงกล้ามากนะคะ
นะฮะ นี่ก็เป็นบรรดาผู้ที่ศรัทธา วัตถุมงคลของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ได้มารับเหรียญจากอาจารย์เปลี่ยนหัตถยาหัตถยานนท์นะครับ อันนี้ก็คือ
คุณแดง คุณแดงหัดใหญ่ พี่แดงหัดใหญ่นะคะ ก็ได้รับเหรียญด้วย
ก็ บรรยากาศโดยรวมๆนะครับนี่คือน้าเอียดนะครับ
จ้ะ อ่าฮะ
<laughs> ลูกศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ก็เข้าแถวคุณเจี๊ยบ พัทลุงก็ต่อแถวรับนะครับ
อ่า
นี่แหละครับที่ผมกำลังจะบอกนะครับถึงอัศจรรย์เหนือธรรมชาตินะครับคือฝูงแมลงปอนะครับ เป็นร้อยๆตัวเลยนะครับอยู่หน้าบริเวณปากถ้ำนะฮะก็คุณผู้ชมใช้ดุลพินิจนะฮะแล้วก็นี่เป็นภาพที่คุณตูนบันทึกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะวันนั้น
นะฮะ นะฮะอันนี้เป็นภาพปกตินะครับที่ผมจะถ่ายเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพปกตินะฮะในระหว่างพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับนี่ครับคุณผู้ชมดูกันเองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
มีแสงลำแสงนะคะ
ใช่
อือฮึ
ผมเองก็แปลกใจนะผมนี่ผมพูดไปยังขนลุกไปไม่หายเลยนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แสงอันนี้นี่ตอนแรกเราก็ดูแล้วดูอีกเอ๊ะ
ในถ้ำเนี่ยจริงๆแล้วแสงไม่น่ารอดเข้ามาได้อ่า
อ่าไม่น่าจะเล็ดลอดเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ สร้างความฮือฮาให้กับคณะศิษยานุศิษย์มากเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
อ่า อาจารย์เปลี่ยนท่านบอกแล้วนะคะ รุ่นนี้น่ะท่านตั้งใจมาก
ใช่
นะคะ แล้วก็พระครูปานเนี่ยท่านก็เมตตาในรุ่นนี้มากนะคะ
ผมลืมบอกคุณตูนไปนะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่อาจารย์เปลี่ยนบอกให้ผมไปยืนบันทึกภาพตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งปกติอาจารย์เปลี่ยนจะไม่เคยบอกนะ
ค่ะ
แต่วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ท่านบอกผมท่านส่งสัญญาณ บอกให้เอ๋บอกเอ๋ไปถ่ายตรงนั้น
อืม
ผมก็ยังงงเอ๊ะทุกทีร้อยวันพันปีเนี่ยอาจารย์ไม่เคยบอก
ค่ะ
นะฮะก็เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับในบารมีของพ่อท่านเขาอ้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนะคุณผู้ชมดูนะครับว่าแสงที่เกิดขึ้นคืออะไร
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ และจริงๆแล้วในถ้ำเนี่ยก็เป็นที่ที่พระครูปานปรธรรมโมนะ ท่านได้ทั้งจำวัดทั้ง
ใช่
เอ่อ นั่งกรรมฐานอยู่ในถ้ำด้วยนะคะ
ครับ ก็ถือว่าในวันนั้นครูบาอาจารย์ได้มาเมตตาปลุกเสกให้ทั้งทางนิมิตก็ดีและทางที่ปลุกเสกก็ดีนะครับอันนี้นะครับที่ผมจะไขปริศนาให้แฟนรายการนะครับว่าในกล่องนั้นน่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะตอนแรกน่ะรู้กันแค่สองคนนะครับระหว่างผมกับพี่เจี๊ยบพัทลุง นะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูนะครับ นะฮะนี่คืออ่าพระครูปานปรธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อท่านแฝงประทับร่างอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ ซึ่งอาจารย์เปลี่ยนก็ไม่รู้ว่ากล่องนี้คืออะไรนะครับแต่อยู่ๆพระครูปานปรธรรมโมนะครับหลังจากที่ท่านเขาเรียกอะไรพรมน้ำมนต์ในบล็อก บล็อกอ่า เนี่ยนะครับ พอพรมน้ำมนต์ใน บล็อกที่ทำนั้นเสร็จปุ๊บท่านก็จะไปพรมที่กล่องอันนี้ซึ่งกล่องอันนี้นะผมบอกคุณผู้ชมได้เลยนะครับว่าเป็นกล่องของตะกรุดหนังเสือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบในเชิงลึกโดยผมได้พูดคุยกับอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็เลยทราบมาว่า พระครูปานปรธรรมโมท่านโปรด เสือมาก
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
นะฮะนะท่านจะ เมตตาอธิษฐานจิตอยู่นานนะครับ นะฮะ ในวันนั้นเป็นวันอ่าเขาเรียกอะไร เจิมบล็อกนะครับเจิมบล็อกเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับ และท่านก็โอ้โหฮือฮาเลยฮะ เนี่ยนะครับ นี่เราจะเปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันจัดๆนะว่ากล่องที่ว่านี้เป็นกล่องที่บรรจุอะไรนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเฮียชุมพลนะครับคุณเจี๊ยบพัทลุงนะครับ
เป็นที่ฮือฮา อ่าเป็นที่ฮือฮาอยู่หน้าถ้ำเลยนะคะ พอเราเปิดกล่องขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นตะกรุดหนังเสือนะคะถ้าอ่าที่เห็นอยู่นะคะ
ครับ ครับนะฮะ ก็วันนั้นก็ แฟนรายการมนต์พระเวทก็บูชากัน เดี๋ยวนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ นั่นนะครับคุณเจี๊ยบพัทลุงก็ทำพิธีมอบให้ครับ นะฮะก็เป็นอากัปกิริยาที่คุณเจี๊ยบเกิดขึ้นเองนะฮะ คุณตูนก็เป็นกุลิกุจอด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ แต่ละท่านก็ศรัทธานะครับ เป็นการมอบตะกรุดหนังเสือ ของเขาอ้อนะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับนี่แหละครับช่วงไฮไลท์เลยนะครับคุณผู้ชมจะดูนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้คุณผู้ชมฟังเสียงกันเองนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับก็ทางคุณเจี๊ยบพัทลุงและหมอหน่องนะครับผู้ที่ศรัทธาพระท่านเขาอ้อเนี่ยก็ได้แสดงอากัปกิริยานะครับ นี่คือตะกรุดหนังเสือเหลือน้อยแล้วนะคุณตุ๊ก
ค่ะเหลือนับดอกได้แล้วนะคะเอ่ออันนี้แจ้งเลยดีกว่า ว่าอยู่ในรายการเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบสามสิบดอกนี่ก็คือหมดแล้วนะคะ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ บอกเลย
อันนี้ก็เป็นภาพที่เราตัดต่อให้ประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า
ได้มาเทมานะโมพุทธายะ นาจารีต
หลังจากที่พระครูปานปรธรรมโมเนี่ยท่านได้
ิ
เมตตาปลุกเสกทำเลิศเสร็จแล้วนะฮะท่านก็ได้เจิมเจิมเหรียญ อ่ารุ่นบูชาครู แล้วคุณผู้ชมก็สังเกตดูนะครับเราจะย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า หลังจากที่พระครูปานปรธรรมโมแฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนเจิมตะกรุดหนังเสืออะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะครับผมก็เลยได้เข้าใจบางอ้อแล้วว่า พ่อท่านปานปรธรรมโมเนี่ยท่านโปรดเสือมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ชมภาพและเสียงนะครับ
เอ้ยเออเอา
ค่ะ อันนี้ก็ที่เห็นอยู่ในพานใช่ไหมคะคุณเอ๋
ครับ
อันนั้นเป็นดอกครูหรือเปล่าคะ
เป็นดอกคูคือดอกที่ที่ทำเสื้อเทิดทูครูบาอาจารย์มีแค่ยี่สิบดอกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็พระครูปานปรธรรมโมก็ได้พิจารณาดอกคู แล้วก็วันนั้นท่านก็จะมอบให้คนที่อยู่ใกล้ๆที่สุดฮะรู้สึกจะเป็นคุณเจี๊ยบนะฮะ
ค่ะ
อ่าถือว่าโชคดีไปนะครับ นะครับมอบให้คุณเจี๊ยบพัทลุงไปเลยนะครับ อ่าอันนี้คือแหล่งประจุพุทธาคมของพระครูปานปรธรรมโมนะครับในวันที่ท่าน ปลุกเสกนำเลิศเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรเพราะว่าแรงประจุพุทธาคมของพระครูปานปรธรรมโมนะครับได้ส่งผลให้เหรียญ ซึ่งมีความหนาพอสมควรนะแตกออกเป็นสองส่วนอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ แล้วเหรียญแข็งด้วยนะคะ เนื้อนั้นนะคะ
พุทธไตรติพุทธะพุทธนิมิตังปฏิมา นาพุทโธเอกคตานังกายะรูปทุยังอิตติ
นะฮะนั่นก็เป็นเสียง บทประจุพุทธคมของพระครูปานปรธรรมโมที่แฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนหาเจียนนท์นะครับอาจารย์เปลี่ยนเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของพระครูปานปรธรรมโมนะครับท่านเป็น เขาเรียกอะไรฆราวาสที่สมถะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย
ค่ะ
แล้วก็ท่านมีความเมตตาสูงนะครับ
ค่ะ อาจารย์เปลี่ยนท่านถือแบบโดยของพระครูปานเลยนะคะเพราะว่าจากที่รู้มาเนี่ยพระครูปานเนี่ยในกุฏิท่านมีแค่หมอนใบเดียวนะ
ใช่ ครับ
กับเสื่อจริงๆเลย แล้วตอนที่ท่านมรณะเนี่ยหาเบี้ยจากในกุฏิท่านเนี่ยไม่มีนะแม้แต่บาทเดียว
ครับ นะฮะอันนี้ก็คือภาพที่เราประมวลมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าในวันที่พระครูปานปรธรรมโมแฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนนะปลุกเสกนำเลิศรุ่นบูชาครูซึ่งในศิษย์วงในถือว่าวันนั้นก็คือแรงประจุพุทธคมนี่เต็มเปี่ยมหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ในทางสังคมแบบบ้านๆในสังคมเมืองเนี่ยเราก็เลยต้องทำให้มีวาระต่างๆให้ครบตามพิธีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับขนาดพระเกจิอย่างพ่อท่านเอียดวัดโคกยานนะท่านจะเจิมท่านยังต้องยกมือไหว้ครูบาอาจารย์ท่านก่อนนะฮะ
ใช่
นะฮะไม่ว่าจะปะพรมน้ำมนต์อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็จะต้องยกมือไหว้นะครับรวมถึงเพราะท่านอื่นๆที่มานั่งปลุกเสกเนี่ยก็จะต้องทำความเคารพ บรมครูของสายเขาอ้อก็คือพระครูปานปรธรรมโมเสมอนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียง บทประจุพุทธคมของพระครูปานปรธรรมโมในร่างของอาจารย์เปลี่ยนนะครับ
ปิดปัดพุทธ เทวิพุทโธพุทธังพุทโธบัน อืดรัตรุวันยาอึอืดรัตรุวันยาอึอืดรัตรุยาอึอืดรัตรุวันยาอึ อืด
นี่แหละครับเป็นภาพพิธีการประจุพุทธคมแบบโบราณของศาสตร์เขาอ้อนะครับ
ค่ะ
โดยพระครูปานปาละธรรมโมนะครับท่านแฝงร่างอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับผู้ที่เป็นศิษย์เอกของท่านนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
จากที่ดูเมื่อกี้เนี่ยท่านตบไปแค่สองทีเองนะคะคุณเอ
ใช่ นะฮะ
เหรียญแตก
ใช่แล้วเดี๋ยวจะทำอ่าเราจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นเหรียญที่แตกออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ข้าวของทุกคนมามานาจารีที โอมรวยมารวยมารวยตัวราที่ได้ป้องผิดได้มาเตมา นาโมพุทธายะโอมรวยมาและรวยคนมาช่วยตัวราชทิศ อย่าได้ปองได้ปีอะไรมาเตมาโอมรวยมาด้วย คนมาช่วยตัวราชทิศอย่าปองผิดไป
คุณผู้ชมดูกันเองนะครับท่านไม่ได้ตบพานไม่ได้ตบอะไรนะครับแต่ท่านตบแค่ลังอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เหรียญเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ พิจารณากันเอาเองนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เหรียญอันนี้รู้สึกจะมีลูกศิษย์ลูกหาวงในจะขอประมูลกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทางพี่ชุมพลนะคะไม่ได้ให้ไม่ได้ให้บูชา
ครับ
เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นมวลสารต่อไปนะคะ
ใช่ ฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมอากัปกิริยาเสียงประจุพุทธคมนะครับ
มาโค มาอาอุตรมากาตาจิมนุปโตอิติปิโสยเตนะโมนาเมตาโมพรหมราชาหิมยาอิดู ย้อนกันมาคุยมนุษย์ทุกคนโตตายะ
นะครับ
อีกครั้ง
คุณผู้ชมก็ดูกันนะครับว่าท่านไม่ได้ตบเหรียญไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านตบแค่ลังนะฮะ
สัพเพทันตุสุโตปา ปาจะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่
วัตถุมังคลาจามังติกาจะ
เขาเรียกสร้างความฮือฮากันพอสมควรนะครับ
ปาริพุทธานวาริเกนิสัมเยหิ
และไม่ได้มีแค่เหรียญเดียวนะครับบางเหรียญก็ถึงขนาดแบบม
เอกยันตคาถาหิอัครปาเตหิ
ี ร่องรอย นะฮะแต่เราต้องขอสงวนสิทธิ์ในการที่จะเผยแพร่ภาพนะครับ
ยาตทังกตังปัสสตัง
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่า ในระหว่างที่พระครูปานพระธรรมโมท่านได้ปลุกเสกนำเลิศเนี่ย
ได้
ได้สร้างความฮือฮาให้กับลูกศิษย์วงในกันอย่างโอ้โหท่วมท้นเลยนะครับ
ค่ะ
ทำให้เหรียญนี่เป็นที่ต้องการของตลาด
มากับพระจัตที่เป็นตกเป็นเม็ดนา
ก็ตอนนี้
ของนักสะสม
อ่า ตอนนี้ก็นักสะสมนี่ก็ถามไถ่กันแล้วนะคะ
ครับ
ก็ใครไม่มีนี่ถือว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าเรานำเสนอตั้งแต่นำเลิกมาจนถึงวาระที่สามเนี่ย
ครับ
พิธีปลุกเสกก็เข้มขลังด้วยนะคะ
ก็ถือ ครับสำหรับคนที่ศรัทธาในวัตถุมงคลของศาสตร์เขาอ้อเนี่ย ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับนอกจากคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยคุณอาจจะ <laughs> เขาเรียกตกข่าวโดยปริยายเลยนะครับ
อ่าถ้าณตอนนี้คุณยังไม่บูชา เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าคุณวิ่งหาเนี่ยราคาแพงกว่านี้นะคะ
ครับ ก็ผมบอกให้ทราบเป็นในๆเลยแล้วกันนะครับว่าลูกศิษย์วงในเริ่มที่จะ
เก็บแล้วกวาดอ่า
เก็บสะสมกันแล้วนะครับ
เริ่มกวาดเก็บแล้ว เพราะว่า
ฮะ
อ่า ตอนรุ่นพระครูปานท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
ของของท่านน่ะมีน้อย
ครับนี่แหละครับที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเหรียญหนาขนาดนี้นะครับแตกออกเป็นสองส่วนเนี่ยเกิดด้วยอะไรนะครับนี่เป็นภาพปกติก่อนที่เหรียญแตกนะครับ
นะ ใช่
นะฮะเนี่ยนะครับภาพปกติก่อนที่เหรียญจะแตกนะครับ แต่พอหลังจากที่บรรจุพุทธาคมไปแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งเหรียญนี้มีคนประมูลกันแล้วนะครับตั้งราคาค่อนข้างสูงด้วย
สูง แต่ว่า อ่า เหรียญนี้นะคะ ไม่ได้ให้นะคะ เพราะว่าทางลูกศิษย์จะเก็บไว้เป็นมวลสารต่อไปนะคะ
อัน อันนี้รู้สึกเป็นเนื้อนวะใช่ไหมครับ
เป็นเนื้อมหาชนวนค่ะคุณเอ
อ๋อนะครับ
เป็นเนื้อมหาชนวนค่ะ
อ๋อโอเคฮะนะครับเป็นภาพที่ เหรียญปกติที่ยังไม่แตกนะครับ นะฮะ พอหลังจากนั้นก็ ก็เนี่ยแหละครับเป็นหลังจากที่ปลุกเสก ที่วัดเขาอ้อในถ้ำเขาอ้อเสร็จแล้ว คุณเจี๊ยบพัทลุงก็จะทำหน้าที่แจกจ่ายวัตถุมงคลที่ปลุกเสกเสร็จให้กับ
ค่ะ
แฟนคลับของศาสตร์เขาอ้อนะครับ
ก็คือวันนั้นนี่คนที่บูชาอยู่ที่หน้าถ้ำนะคะ
ครับ
ก็คือไม่มีกล่องบรรจุก็ไม่เป็นไร แต่ด้วยแรงศรัทธานะคะวันนั้น
อ่าผู้หญิงก็มีด้วยนะครับ ที่เห็นจันๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่คุณเจี๊ยบประมาณนะครับคุณเจี๊ยบประจุพุทธคมลงไปให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนพี่ใจพัทลุงก็แจกสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์รูปพ่อท่านปานปรธรรมโมนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนหัวงาช้างนะครับนี่ครับ แฟนคลับรายการมนต์พระเวทมารับถึงที่เลยนะครับ
ค่ะ
เขาศรัทธาไม่ศรัทธานะครับมาไกลด้วยนะเนี่ย
ค่ะ มาไกลมาจากกรุงเทพ
โอเคนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าจะทำงานอยู่ที่เอ่อการประปานครหลวง
ก็ครับต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ศรัทธานะครับ
นะคะ
ส่วนคุณพี่ผู้หญิงนี่ก็ถ้าบูชาแหวนหัวงาช้างสวมสวมหัวนิ้วโป้เลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะนี่คือแรงศรัทธาของพ่อท่านเขาอ้อนะครับนี่คือเศษ
อันนี้คือจีวรกับหนังเสือที่เอ่อจะเอาไว้ติดหลังเหรียญนะคะ
หนังเสือ ครับผ่านพิธีปลุกเสกมาครบทุกวาระนะครับ
ทุกวาระค่ะ ทุกวาระ
ครับ ก็คุณผู้ชมก็ ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจกันเองนะครับไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วอาจจะตกขบวนด้วยนะครับ
ใช่ เพราะว่า อ่า ตอนนี้คุณยังได้ราคาจองอยู่นะคะ แต่ถ้าหลังจากนี้ไปนะคะ
ครับ
อีกสักหน่อยเนี่ย
โอ้โหราคาโดดเลยนะครับ
อ่าราคาโดดแล้วคุณจะร้องนะคะ
ครับ ก็ลองคิดดูนะครับนี่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ชมภาพอีกภาพหนึ่งเป็นแรงศรัทธาที่พี่เจี๊ยบพัทลุงมีต่อพ่อท่านเขาอ้อนะครับ คุณผู้ชมก็ลองลองดูกันนะฮะภาพอย่างนี้ผมเชื่อแน่ว่าไม่มีใครได้เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เหนื่อยเห็นหน้ากับกิริยาคุณเจี๊ยบนี่คือคุณเจี๊ยบอายนะแกเหนื่อยกันด้วย
ค่ะ เหนื่อยด้วยนะคะ
อ่าฮะอันนี้เป็นเหรียญ
อันนี้เป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์นะคะ
อ่าฮะมีเลี่ยมอะไรให้เรียบร้อย
อ่ากรอบไมคอนเรียบร้อยเลย พร้อมพร้อมห้อยคอได้เลย
สวยนะครับอันนี้สวยนะครับ
สวยค่ะตอนแรกที่รายการไม่ได้นำเสนอ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้โควต้า
ครับ
นะคะ ตอนนี้ได้โควต้ามาแล้วนะคะ อย่างเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยได้โควต้ามาอ่าอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยองค์นะคะ
ครับ
แล้วก็เนื้อนวะองค์พระเงินได้โควต้ามาทั้งหมดห้าสิบเหรียญนะคะ
ก็เอาเป็นว่าสอบถามทางคอลเซ็นเตอร์ของมนต์พระเวทแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ท้ายที่สุดนะครับ
ค่ะ หมดเวลาแล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันต่อไปนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะขอส่งภาพเป็นภาพน้อมสักการะพระครูปานปรธรรมโมแล้วกันนะครับพบกันเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ